สวัสดีจ้ะพี่น้อง ใส่พริกสองหน่วยค่ะ แกงบักไข่ผำค่ะ มัก เห็นก็อดซื้อบ่ได้ใส่พริกสองหน่วยพอ บ่ได้ บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องเด้อแกงบักไข่ผำสูตรบ้านๆบ่ได้ใส่หยังใส่หยังใส่กระเทียมใส่อันที่จริงบ่ต้องใส่ก็ได้แนวหมู่เนี่ย อันนี้พริกนี่ใส่ลงไปเลยลูกโดด นี่ แต่อีแม่สิกินบ่ได้คัน บุบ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 หอมนี่จ้ะพี่น้อง แค่นี้แหละ แล้วก็ใส่ พริกสองหน่วย อย่าไปใส่น้ำเด้อพี่น้องเด้อน้ำอยู่ในบักไข่ผำมันสิออกมาเองจ้ะ นี่ใส่แต่น้ำปลาแดกจ้ะ ขอยบ่ใส่ขิงไข่ใบบักกูดดอกผู้ลางคนเพิ่นก็ใส่จ้ะ แต่ว่าข่อยบ่ใส่ นี่ข้างเลย เดี๋ยวมันน้ำมันในโตมันก็สิออกเองล้างดีๆเด้อค่ะเด้อพี่น้อง เอาล้างออกดีๆ นี่แหละเดี๋ยวน้ำมันก็ออกเองจ้ะ ใส่แต่ปลาแดกกับชูรสจะไปใส่หลายปลาแดกเพราะว่ามันก็ไว้ต่อเค็ม คุณว่าบ่ใส่หลายก็ใส่สองบ้วงแล้วนั่นน้ำมันออก ขนาดถ้าเห็นกองแห้งๆน้ำมันจะยังออกจ้ะ ใส่ชูรสจ้ะ น้ำมันก็ออกนี่เห็นบ่ถ้าน้ำมันออกมาหลายๆเขาก็สิกรองทิ่มเพราะว่าข่อยมักต้วย ข่อยมักต้วยใส่แต่หอมแต่หยังแล้วก็ใส่ชูรส น้ำปลาแดก <laughs> นี่น้ำมันออกเห็นบ่พี่น้องขนาดแห้งๆน้ำมันออกแล้วเขาสิกรองทิ่มเด้อขนาดมันหลายๆ เพราะว่าข่อยบ่มัก น้ำหลายข่อยมักต้วย แกงบักไข่ผำสิเป็นจังซี่จ้ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเคยกินแบบนี้ ผู้ลางคนเพิ่นว่าแกงใส่กะทิก็ได้ ใส่หมูสามชั้นก็ได้แต่ว่าข่อยมักแกงแบบใส่ปลาแดกแกงแบบอีสานบ้านเฮานี่จ้ะนี่ ข่อยมักแบบนี้ นี่น้ำมันออกเห็นบ่ขนาดเขาบ่ใส่น้ำนี่เห็นบ่ นี่ก็ใส่ลูกโดด ใส่หอมใส่กระเทียมลงไปจักหน่อยที่จริงเขาบ่มักใส่หอมใส่กระเทียม บักไข่ผำเนี่ยมันเป็นหยังคือมีน้ำหลายแต่เฮือตีเฮือ
จากแล้วของอยู่น้ำน้ำเนาะมันก็สิ
ขนาดเฮากรองแห้งๆแล้วมันก็ยังอันนี้นี่
ของมัน
เห็นบ่
อยู่กับน้ำมันต้องอมน้ำไว้อยู่แล้ว
อันนี้เขาก็สิ เห็นบ่มันเดือด
คันบ่ออกมันบ่แห้งลงติ
บ่ มันก็สิเป็นจงเลงเออนี่เพราะมันฟดสุกแล้วเนี่ยมันฟดมันสุกแล้วเนี่ยพี่น้องเขาก็สิกรองออก
ฟดให้มันฟดปล่อยมันฟดแล้วมันสิบ่
ข่อยบ่มักน้ำหลายกูกรองออกสุดเทียได้แล้วแล้วตีน้ำกูแกงนี่เห็นบ่นี่มันสุก มันสุกเขาก็สิกรองออก ก็สิกรองน้ำออกแล้วก็สิมาคั่วปรุงไหม้จากพี่น้อง นี่ นี่ นี่บัดนี้ข้อยก็สิมาคั่ว
เอาคือหอม
คั่วแต่พออุจุฮะ
คือกลิ่นหอมแท้
เอาก็หอมปรุงเครื่องแล้วเนาะ นี่จ้ะ
คือบ่ออกก่อนปรุงเครื่อง
ใส่
น้ำน่ะ คือบ่ต้มให้มันน้ำนั่นแหละจั่งออก
จ้า กูก็เฮ็ดจังซี่สุเทีย กูว่ามันเข้าเครื่องเข้าหยังพร้อมแล้วนะ คั่วเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้ นี่ อันนี้เราก็จะค่อยซีมเบิ่ง นี่ กูว่ามันเข้าเครื่องดีนะ กูต้มใส่เครื่องใส่หยังพร้อม นี่ นี่เราก็ต้มสุกแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง อันนี้เราก็ซีม ซีมเอา พุ้นล่ะ แซ่บเห็นบ่
มันหอมไหม แซ่บอยู่ดอก ก็จะกินหอม
นี่มันสุกแล้ว
บัดนี้ก็เอาไปตู้ใส่แต่
แม่น บัดนี้เอานี่ใส่เลยเนี่ย ไปต้วยแซ่บขนาดเด้อ ข้อยสิบอกให้ ข้อยขออนุญาตเติมปลาแดกนิดนึง <laughs> เพราะข้อยมักนัว นี่ หม้อข้อยก็บ่ตั้งอยู่ นี่ ข้อยลืมใส่หม้อนี่ไง นี่เห็นบ่ เนี่ย เขาเอิ้นคั่วบักไข่ผำ แกงบักไข่ผำ ใส่ลูกโดดเอา นี่ ลืมแกงใส่หม้อหุง แล่นลอยๆ ลอยๆ อยู่หม้อข้อยก็ได้ นี่ นี่ บัดนี้ก็ได้เป็นคั่วบักไข่ผำ อ๋อ บักไข่ผำเด้อค่ะเด้อเนี่ย ว่าเป็นหยัง
คุยบัวแล้วบัดนี้
นี่ บัดนี้สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 แซ่บนัว นี่ เดี๋ยวไปกินค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง นี่ละ คั่วบักไข่ผำ
เขาเอิ้นคั่ว เขาเอิ้นแกง
เออ คั่วแซ่บ แล้วไปต้วยบัดนี้